ครับสวัสดีครับ พบกับผมทองสุข นกเขาใหญ่เมืองแพร่ เก่าแล้วครับ ย้ายออกจากหมายบางหัน หมาย เอามาใส่นี่เลยครับ ต้นนี่แหละ ต้นสักต้นนี่แหละ ต้นที่ผมเอาใส่โตเสียงม่วนๆ โตมันคูเจ้าพุทโธนะ มามันบ่มีหม่องอยู่ครับ ผมเอากล้องมา ผมย้ำมาตั้ง ผมครับ ผมเอาขึ้นล่ะ แต่ว่าบ่ทันมารวม ออกมาล่ะ เขาเจ้าก็เที่ยวไปเที่ยวมาครับ สัญจรไปมาละ ถนนเส้นนี้ มันกาดครับ กาดเหนือ เอ้า ลุ้นมาครับอาจารย์ มันสิมาบ่ตัวมันม่วนๆ น่ะ แต่ว่าบางหันขันอยู่ แต่ก่อนผมสิไปใส่ได้ยินเสียงอยู่ หม่องผมใส่ก็มืดๆ เด้อครับ พะเนียดมันอยู่ต่ำ ว่าสิเอาใส่อันสูงพัน มันบัง มันกีดแล้วมันสิได้แต่งหลายๆ ผมเลยใส่งาต่ำๆ บัดเทื่อออกมาอีกพันบังๆ เป็นบังครับ เป็นแนมบ่เห็นพะเนียดปานใด เอ้า ลุ้นมาครับ ไป ใส่มันไป เอา ก็เรียบร้อยครับ ที่แรกผมใส่อยู่ ตรงสาต้นพร้าวทุกคน มันมาขันอยู่นี่แหละ ตัวเสียงใหญ่ๆ ว่านะ ผมเลยเอามาขึ้นนี่แหละครับ แต่ว่าจักแม่นตัวบ่แม่น เพราะว่ามันบ่ปาก เข้ามาเทื่อหนึ่ง เข้ามาเทื่อแรกนั่น เสียงคู่แต่ว่าตัวเสียงหน่อย ตัวเสียงหน่อยยังอยู่ โอ้ยมันตัวเสียงไงเนี่ยก็ใครแต่ว่ามันบด เสียงเด้อครับ ตอนนกป่าเขามา ตอนนกป่าเขามาบ่ได้ยินเสียงเลย เต้นเต้นแล้วก็ เต้นเต้นแล้วก็โยดลงเลย เอา เอาโตมัน นี่ แต่ว่าตอนถือแล้ว ตัวเสียงหน่อย มากลุ่มอยู่พอดี ลุงวู้โทรมานะครับ เจ้าของเก่าบักรถด่วน เพิ่นโทรมาเล่นนำ เอา จ้ะ จังแม่นตัวใดแท้ แม่นตัวเสียงใหญ่ๆมวนๆแต่ว่าก็สิขังซะก่อนครับตัวนี้ เชื่อแม่นโอ้สอตาบักใหญ่ หูดังโกนจึงปืน สองกุกจ้อนกากวันยังหัวเขียงเขียงเหนียวแม่นกันหัวกันสองกุกจ้อน สองกุกไปสามนะครับ ตัวนี้ เอา แม่น คือว่าแม่นล่ะ นั่น เพราะตัวมันยังเป็นมันเป็นตัวเสียงหน่อยนะครับ นี่ครับแต่ก่อนผมใส่ต้นสักต้นนี่ล่ะ แล้วผมเอาลุงโลดลง มันบ่ได้ มานำอยู่หลายเทื่อล่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ บ่ชัดเจนคือเก่าล่ะเพราะว่า มันตอนเขามามัน พอดี ช่วงนกเขาร่วมเขายัง ลุงวู้เราโทรมาเล่นนำนะครับ เราโทรมาหาก็เลย คุยโทรศัพท์กัน ทั้งคุยโทรศัพท์ทั้งฟังเสียงนก มันก็บ่ ชัด จังแม่น จังใด จังมันขันบ่ขัน จังใดส่งใด เอ้า เบิ่งตัว ผมก็สิใส่ปอกขาไว้ครับตัวนี้ ซะก่อน เพราะว่ามันได้ละตัวหนึ่งล่ะ มันจังสิบ่หลงกัน โอ้นกตัวบักใหญ่ แม่นอยู่ดอกหัวยาวโจดโลด หัวนกสองกุกคักปานหยัง เอ้า นั่น นกหัวยาวๆครับ สอตาบักไง แม่นบ่ พี่น้องว่า อาจารย์ว่า หัวยาวๆ เป็นท่อน สองกุกเด้ผมว่า สองกุกซ้อน งามปานหยัง ต้นโต พื้นงาม ข้ามสวย หัวเขียงเขียง แข้งใหญ่ โตใหญ่ เอา ผมสิใส่ปลอกขาไว้ ผมจะเอาไปขังตน ผมว่าแม่นๆ อยู่นั่นล่ะ 066 ครับ สีส้ม สีเหลืองแก่ 066 อ๋อ เอาขาชัดเจนครับ เพื่อความชัดเจน ครับ เตรียมสอง มาแล้ว ไว้เดี๋ยวให้ บ่ มันสิหลุดมือซ้ำละ นะ สองแล้วครับมื้อนี้ ไปอีกอยู่ รองานครับ บ่แม่นรองาน รอไม้เฮ็ดขา ขากึ่ง ส่งไปกึ่งอยู่ละ ทางลงกึ่งเพิ่นกึ่งให้บ่ทันแล้วนะครับ อ้าว นั่น ตัวเสียงน้อยยังอยู่ สิบ่ขึ้นครับ สิบ่เอา สิบ่ใส่อีก สิง่ายโลด เอ้า กับเจ้าคำหมานคือเก่า มันหมาน ครับ ก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่อ้ายน้องคือเก่าล่ะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาชม ช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปต่อเนื่อง เก็บ ว่าสิเอารถด่วนลงหั้น บ่ได้เอาลงดอก เอา มาทาน